แม่พาช็อป
ลูกพาชิม
สวัสดีค่ะ วันนี้แม่พาช็อปลูกพาชิมจะไปเที่ยวกันที่อำเภออะไรคะ
อำเภอจังหวัดน่าน
<laughs> อำเภอปัวจังหวัดน่านนะคะ สามวันสองคืน มาดูกันว่าเราจะพาไปเช็คอินที่ไหนกันบ้าง รับรองว่าเด็ดแน่ๆค่ะ สไตล์คนน่าน
ก็จะไปนอนที่นู่นนะคะ ที่บัว
ที่ปัวค่ะลูก ไปกันเลย อร่อยไหมคะ อร่อยเหรอคะ ของโมลินเป็นแบบไม่เผ็ดนะ
ปล่อยลงเอาแขนลง
เป็นแบบจืด
อ่ะถือช้อนถือช้อน
ของแม่บีนี่เป็นแบบเผ็ด เอาผักไหมคะ ผักตักเองได้เลยนะ แม่ตักมา วันนี้เรามาพักกันที่ Homu Villa ไปกันเลยค่ะ จะเป็นสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ
โอ้
ข้างนอกจะเป็นวิวสระว่ายน้ำเนาะพ่อทอย
ใช่ไหม เป็นยังไงคะรีวิวสิ เป็นไงอ่ะพาไปดูสิ ไหนพาไปดูสิระวังลื่นนะ
เป็นแบบนี้เนาะ นี่ นี่
อย่าเสียงดัง
ที่จะลึกแล้วพ่อทอย ได้ลงอ่างนั้นไม่ต้องลงอ่างนี้หรอกมันลึก
เอามาทางนี้
ตรงนี้ก็จะเป็น ตรงนี้ก็จะมีบันไดนะคะ เรามันขึ้นนะคะ
นี่ก็เป็นสนามหญ้า
ก็จะเป็น วิวนะคะ มันไม่ เราสี่สี่เราสี่ห้าเราสี่หกเราสี่เจ็ดเราสี่แปดเราสี่เก้ายี่สิบเอ็ด เอสสองเอส
อ่า อ๋อ โอเค ถึงห้องพักแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้าง
ถอดรองเท้าสิลูก
มีเตียง นะ
มีเตียง
มีชั้นวางรองเท้าเนาะ
มีตู้เย็น
สวยก็จะมีห้องนอน
อันนี้เตียง
นี่เตียงนอนนะคะ
โอ้โห
ก็มีแอร์
วันนี้พ่อทอยจะนอนที่โซฟา <laughs>
นอนที่นอน
แล้วของกัน
เปิดม่าน
ก็จะมี
ดูก่อน ว้าว มีเก้าอี้หน้าห้องที่ระเบียง
ก็จะมีสระว่ายน้ำข้างนอก
ก็จะมีสระว่ายน้ำค่ะ แล้วก็มีวิว
และก็จะมีไฟด้วยตรงนู้นมันปล่องไฟเนาะ
อ่า เป็นยังไงบ้างคะ ชอบไหมคะ
และก็จะมี ตรงนี้ด้วย
ไหน
เอา ปิดของมาถ่ายไปนี่
อ่า
เลื่อนเป็นแบบนี้ได้ด้วยนะคะ
อ่า
มีเสียง
เอาวันนี้เข้าไปอยู่ข้างใน
ขอดูห้องน้ำหน่อยค่ะ
เราจะปิดประตูนะ
เฮ้ย
อ่าเราจะปิดประตูนะ อ่าปิดได้แค่นี้
นี่ก็คือห้องน้ำ
ปิดได้ครึ่งเดียว โอ้ยล้มละ
จะไปห้องก็จะมีเตียงนอนนะ
ไม่ได้
นุ่มไหม เตียงนุ่มไหมคะ
ไม่ถูกใจกินนี้
นอนกัน
นอนกัน ตอนนี้เราอยู่กันที่โคโค่วัลเล่นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมข้างในว่าเป็นยังไงกัน นี่คือต้นโกโก้ นี่ นั่นคือผลนะคะ นี่นะคะร้านโคโค่วัลเล่ เดี๋ยวเราจะไปสั่งเมนูข้างในกัน ว้าวโมลิน น่ากินนะ
นี่คืออะไรอ่ะ
งั้นเอา เอาห้าชิ้นนี่เลยค่ะ เอาโกโก้ไหม เอาโกโก้แบบนี้ด้วยไหม
มันต้องแบบนี้เหรอ
ไม่ใช่ แม่ถามว่าเอาแบบนี้ไหม เอา เอาบราวนี่ไหมคะ เอาหมดเลยเหรอ <laughs> เดี๋ยวก่อนดูก่อนอันนี้อะไร ใช่ อันนี้ผลโกโก้ ที่เราจะสั่งกินกันไง เดี๋ยวเราจะมา เราสั่งเครื่องดื่มไปแล้ว เดี๋ยวเราไปนั่งรอที่โต๊ะกันเลย
เหมือนอันนี้เลยอ่ะ
ใช่ค่ะ ไปเราไปนั่งข้างล่างกันดีกว่าลูก
มีเรือน้ำด้วย
มานี่มานี่มานี่ มาค่ะ มีที่นั่งมีเยอะเลยมารินอยากนั่งอันไหนเอ่ย เราจะไปนั่ง
ดีอ่ะ
นั่งข้างบนก็ได้เนาะนั่งข้างบนนี้ก็ได้ลูก
ไว้นั่งข้างล่างก็ได้
อยากนั่งตรงไหน อยากนั่งตรงไหน อยากนั่งข้างล่างเหรอน่านั่งตรงนี้ไหม โอเค ได้เลย นั่งรอก่อนนะคะ
เนี่ยเบลนี่เหรอเนี่ย
ใช่ค่ะอันนี้บราวนี่ ช็อกโกแลตเนี่ยเขาทำจากที่สวนเลยนะลูกเขาทำจากผลโกโก้
ก็มาจากโกโก้
โอ้ยมารินเอ้ย ขอชิมขอชิมก่อน เย็นใช่ไหม อืม คือน้ำโกโก้สด
โกโก้สด
เด้
น้ำโกโก้สดของโอลินแล้วก็
ชิมนิ ใช่
อันนี้ของแม่บีนี่ของโอลิน
กินด้วยกันค่ะ เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง
อร่อยนะ น่าจะอร่อย
ไหนแม่ชิมก่อน
เข้มข้นมากเลยนะอันแก้วเนี่ย เข้มข้นมาก
อืม
มันรู้สึกว่าเข้มข้นไหม
มันหวานหวาน หวานหวานนะ
แล้วก็เข้มข้นมากนะ
<laughs> เข้มข้นยังไงอ่ะ
เข้มข้นให้มันตีลังกาอร่อยไง
เดี๋ยว
อร่อย
อันไหนอร่อยสุดไอศครีมเหรอ หรือว่าบราวนี่หรือว่าอร่อยหมดเลย
บะหมี่กับไอศครีม
อ๋อ
กินคุกเข้าก็กลายเป็นอร่อยเลยนะ
อือหือ
อ๋อแล้วตอนนี้ปากกูบ้าปาก
อือหือ ดูปากมันเลยสิดูใกล้ๆดูปากมันเลย
แล้วเดือ
เย้ เดี๋ยวกินให้เสร็จค่อยเช็ดนะคะ
รู้สึกกว่านี้
รู้สึกยังไงบ้างครีมครีมนี้เป็นยังไงบ้าง ฮะครีมครีมเป็นยังไงบ้างคะ
นี่กบไปก็อร่อย แต่ดี
<laughs> แสบอีหลีเลยเหรออือหือเลยเหรอ กินครีมให้หมดสิครีมยังไม่หมดเลย
อันนี้ให้แม่บีอ่ะ
โอ้ไม่เอาไม่ไหวแล้ว อืมหือ อ่ะดูปากสิเป็นยังไงบ้าง เจ อ่ะเช็ดปากกันลูก อร่อยไหม
อร่อย อันนี้คือสั่งที่บอสทอยอยู่เนาะ
ใช่ รอสั่งกลับให้พ่อทอย
ใช
เดี๋ยวเราจะไปไหว้
่ นะ หลุมหลุมหลุมเลย
<laughs>
หลุมหลุมเลยแล้วก็จะลงน้ำ
เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปมาให้ดูใช่ไหมคะ จุ่มดิไม่เห็นจุ่มเลย
อันนี้ลงรอยเป็นเลย
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยววันพรุ่งนี้เราไปเล่นน้ำแบบนี้อีกกันนะเพราะว่าแบบนี้มันดี ที่จะกคือ
Day two.
อ้าว ลินตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนคะ
ที่
สะ
บ้าน
สกาดลูก <laughs> บรรยากาศคือดีมาก เมฆลอย
ตรงนู้นคืออะไรคะ
หลังฝนตกเริ่มมีแดดแล้ว
ตรงนู้นคือโลกของเรา
ใช่ค่ะ
เนาะ จะมีบอกบางโลกเราไปหน่อยเนาะ
ลิน ไปเดินไหม เดินสกายวอล์กไหมคะ กลัวความสูงไหม งั้นให้พลอยถ่ายเราแล้วกันเนาะ
เอาไอศครีมลูกเดียวชีชีชีเอา
อยากกินอะไรคะ
เส้น
เมื่อกี้มารินสั่งอะไรไปเส้นอะไร
วงเส้นวงเส้นมีขาว
หมี่ขาว
เส้นมีขาว่
ใช
ชิวชิว
เฮ้ยมารินมาดูวิวสิ วิวร้านอาหารนะ
มีเหลืองเนอะพิเศษต้มยำ
เป็นไง สวยไหม